พร้อมกับกิจกรรมจากนายกับทีมของรายการแบร์ไฟค่ะ ไปจนถึงค่ะกิจกรรมจากอินสตาเรนต้านะคะ ใครที่บอกว่าอยากจะได้ทำการได้กับกิจกรรมดีๆของเราไปงานกิจกรรม MCOT Digital Media นะคะติด tag by MCOT นั่นเอง
จะพูดจะบอกไม่มีเหตุผลจะบอก ฉันก็ไม่คิดเลยว่าวันนี้จะเกิดกับฉันก็ไม่รู้แล้วเขาไม่รักเขาไม่รักฉันแล้วแค่ที่ฉัน หลายๆคนจำได้นะ จำได้
เก่งมากเลยนะคะพี่แชมป์เมื่อกี้เพราะมาก
แต่วันนี้เรามีของมาแจกนะฮะ
ใช่ก็คือ แจกฟรีใครอยากได้ก็มาหยิบจากพวกเราได้เลยนะคะดูเสื้อของ
แจกฟรีนะฮะ ถูกต้องนะได้รับง่ายๆเลยนะฮะ
นี่เห็นแล้ว
เรียนเชิญเชิญเลยนะฮะใครก็ได้ครับ
อีกสองตัวค่ะ
Stay cool but always stay tuned on
Met 107 FM for Live and Music.
The life and music, we out. Peace.
Bye. ขอบคุณค่ะ เอาเป็นว่าตอนนี้ เอาเป็นว่าพรุ่งนี้จะได้เจอกันเปิดกิจกรรมนะคะตั้งแต่ช่วงเวลาประมาณ 11 โมงเป็นต้นไปค่ะ ไปดูกันดีกว่าว่าเราจะมีกิจกรรมอะไรบ้างนะคะ เริ่มต้นตั้งแต่การพูดคุยเสวนากับทีมดีเจจากคลื่น FM 96.5 คลื่นความคิด และ FM 99 คลื่นเมืองไทยแข็งแรงนั่นเอง